วันนี้อยู่ในเกม Line Rangers นะครับ อยู่ในซีรีส์ปั้น ID konosuba เทพใน EP ที่ 26 แล้วนะครับทุกคน เป้าหมายของ ID นี้ก็คือการนำพาทั้ง 5 ตัวจาก konosuba ให้ขึ้นไปยืนบนหลีกตำนานให้ได้นะครับ ส่วนอีก 5 ตัวที่เหลือเนี่ย จะเป็นตัวอะไรก็ได้เว้ย แต่ขอแค่ขึ้นหลีกตำนานเนี่ย ต้องให้เห็นทั้ง 5 ตัวจาก konosuba อยู่ในทีมอยู่นะครับ แล้วผมก็จะทำทั้ง 5 ตัวจาก konosuba เนี่ยให้เป็น P100 ด้วย นี่คือเป้าหมายของ ID นี้นะครับทุกคน แล้วก็หลังจากที่เราสุ่มเกียร์คิดมาไปตอนนั้นใช่ไหมทุกคน ผมก็ลืมไปเลยว่าเราได้กาชา point ด้วย ผมก็เก็บไว้ตั้งนานอะแต่ตอนนี้ผมขออย่างน้อยกบ ultra 3ตัวมา ถ้าผมได้กบ ultra 3ตัวนะอีกตัวหนึ่งผมไปแลกในห้องทดลองจบไป2เอ้ย1ตัว2ตัว โอ้โหไม่มาว่ะ ขาดแค่ตัวเดียวเองทุกคน ตอนนี้กบ ultra ผมขาด4ตัวจะอัพกินโทคิได้อะ เดี๋ยวผมมาเอาในห้องทดลองก่อนนะ ก็คือผมจะเอากบพวกนี้นะครับมาแลกเป็นรีโอนาโซไว้แล้วผมก็จะเอาไปแลกเป็นกบ ultra นะครับ แล้วก็จะเอาไปใส่ให้กินโทคินะ ตอนนี้กินโทคิขาดกบอีกแค่4ตัวก็จะเป็น Ranger Hyper Max ตัวต่อไปนะเดี๋ยวซิพอหรือเปล่า 2,800 กว่า 2,100 ครับทุกคน 2,300 2,400 พอไหมเนี่ย ไม่พอว่ะ อ่ะไม่เป็นไรขาดอีก 400 ครับสำหรับคะแนนรีโอนาโซ เดี๋ยวขอแลกตัวแรกมาก่อนนะเผื่อเราจะได้โบนัสเว้ย โอกาสได้โบนัสอยู่ที่ 5% นะครับสำหรับห้องทดลองลับที่เราเอาไปแลกกบอ่ะ เดี๋ยวผมเอาไปแลกกบก่อนนะ มา ขอโบนัสเถอะรอบนี้ผมจะได้ไม่ต้องมาแลกเพิ่มปุ๊บโบนัสโอ้โหไม่มา เรียบร้อยทุกคนเป็นเรื่อง ต้องหากบ ultra มาอีกตัวหนึ่งว่ะ อ่ะแต่ก่อนอื่นเราขอใส่ก่อนนะครับ ตอนนี้กบ ultra 3ตัวเราก็เรียบร้อยเลย ขาดอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับกบ ultra เนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาจากไหนได้บ้างวะ ในห้องทดลองหรือไม่ก็ต้องสุ่มกาชากบอะถ้าผมอยากได้ตอนนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่า ruby ผมจะยังไม่ใช้สุ่มแน่นอนนะครับ ผมจะเก็บไว้ 7,000 ruby รอ collabo ที่มีอัปเกรดธาตุไฟเข้านะ ส่วนตัวกาชาเดี๋ยวผมเก็บไว้รอท้ายเดือนนะ ช่วงที่ตู้ buff รอบสุดท้ายมันเข้าอ่ะแต่ผมเหลือกาชา point อยู่ 20 นี่ มาครั้งนี้ต้องได้กบ ultra เท่านั้นนะครับทุกคน ถ้าไม่ได้เป็นเรื่อง ผมต้องหาวิธีทางในการ หากบ ultra มาอีกตัวหนึ่ง เปิด ไม่ใช่กบ กบ ultra นั่นแหละ แต่มันคนละดาวอะเนี่ยผมต้องการ 8 ดาวไม่ใช่ 7 ดาว ผมต้องใช้วิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือ แลกกบเกลือพวกนี้จากในกิลมานะครับ แล้วก็เอามาย่อยเป็นเรียวนาโซ เดี๋ยวผมขอไปแลกแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับทุกคนในตอนนี้ผมก็เอากบทั้งหมดที่ผมมีใส่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่กบพวก 5 ดาว 4 ดาว 6 ดาวพวกนี้นะครับ ใส่แล้วก็เรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้คะแนนเรียวนาโซของผมก็ เกิน 1,440 ไปแล้วนะ มาเรามาแลกกบ ultra กันนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผิดห้องถือว่าได้โบนัสรอบนี้ฮาเลยนะ ถ้าได้โบนัสรอบนี้ฮาเลย มา โอเคแต่ถ้าได้โบนัสก็ดีว่ะมาไม่ได้อีกแล้วโอ้ยเมื่อไหร่มันจะได้โบนัสวะเนี่ยเรื่องกบเนี่ย เดี๋ยวเราใส่ให้กินโทคิเลยนะครับ เรียบร้อยครับกินโทคิเรากลายเป็น Ranger Ultra Max แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงหาตัวเกลือใส่ก่อน เวล238ละ ขาดอีก2เวลนะครับก็จะเป็น Ultra Max ผมเอาพวกนี้ใส่นะไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเอามาทำไมเยอะ เรียบร้อยครับกลายเป็น Ultra Max แล้วต่อไปครับทุกคน ผมจะสลับให้เป็น Ranger Hyper Max ตัวต่อไปเว้ย แล้วเดี๋ยวผมก็จะลองไปเล่นดูนะคลิปที่แล้วผมใส่ลดแร่ให้มันแบบขั้นสุดเลยจนตอนนี้แร่เหลือ93มาถ้าเป็น hyper แร่มันจะลดลงไปอีกอ่ะ ผมอยากจะรู้ว่าถ้ามันเป็น hyper เนี่ยแร่มันจะเหลือสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะ วันนี้ได้ความสามารถเพิ่มแร่ขั้น2มาแล้วนะครับทุกคน เอาเดี๋ยวต่อไปเราไปสุ่มบิงโกกันสักหน่อยนะครับเผื่อเราจะได้แถวแรกเหมือน ID หลักละ โอ้โหได้ เกือบเต็มแล้วทุกคนแถวตรงเนี้ยโอ้โห ได้ซ้ำอีกแล้วครับทุกคน ไปสุ่มต่อครับตอนนี้เรามีที่เกือบได้แถวแรกหลายที่เลย โอ้โหตอนนี้เรา มีกี่ที่เนี่ย4ที่นะครับที่เกือบได้แถวแรกอะ ได้ตรงลงตรงนี้กี่รอบมาเนี่ย โหได้ซ้ำอีกแล้ว ขอแถวแรกสักอันเถอะ เรียบร้อยได้แล้วครับทุกคน แถวแรกครับได้คัมภีร์มาด้วย ได้รูบี้มาครับโอเคเรียบร้อยครับแถวแรกเราต่อไปครับสุ่มต่อ โอ้โหไม่ได้ว่ะได้ซ้ำอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหซ้ำ โอเคตอนนี้รูบี้ผมน่าจะได้เพิ่มมาเป็น800กว่าๆแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมกดออกไปดูแป๊บหนึ่ง817รูบี้นะครับเดี๋ยวผมจะรับเพิ่มจากสมุดสะสมอีกด้วยนะช่วงที่ผมได้ฟาร์มมา 4-5 วันตลอดมานี้ ดูกันนะครับว่าเราจะได้เพิ่มอีกกี่รูบี้ โหลดช้าจังเลยเนี่ย45รูบี้ครับตอนนี้862รูบี้แล้วเราเดินทางมาได้เกิน 10% แล้วครับของเป้าหมายของเราที่เราวางไว้ ต่อไปครับเราไปตี PVP กันดีกว่านะ หลังจากที่ผมไม่ได้ ให้ทุกคนดูพลังของ ID นี้ในโหมด PVP เลยอะว่า ID นี้มันทรงพลังแค่ไหนใน PVP นะครับเรายังไม่อยากสู้กับกินโทคิ9ดาวเท่าไหร่โอ้นี่ตัวบินผมยิ่งไม่อยากสู้เลยครับไม่มีตัวกันบิน โหอันนี้9ดาวทั้งทีมเราหนีก่อนครับ โหอันนี้ก็ โอ้โห ไปกันครับเอ้ยอันนี้ เมกุมินเกียร์โดนแน่นอนครับที่ส่วนที่เหลือ โอเคตีเลยแล้วกันครับที่เหลือเราจะดูแค่นี้พอนะเราจะไม่ดูเกียร์ของบอสมืดนะครับ ไหนมาดูซิกินโทคิเราเหลือแร่เท่าไหร่อุ้ย90ครับทุกคน ลดลงไป3แร่โอ้โห ลดลงไปเยอะมากเลยก็ อย่างว่าเนาะกินโทคิเราแร่มันน้อยอยู่แล้วถ้าทำเป็น hyper อะแร่มันก็ลดลงไปนิดนึงอะ แต่ว่ามัน cooldown ช้าลง แต่ว่าได้ความสามารถเพิ่มแร่ขั้น2มาก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยทีมนี้เราชนะไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับทุกคน ต่อไปครับเกมที่2เราจะได้สู้กับใครครับในเกมที่2มาดูกัน โอ้9ดาวอย่างเยอะเลยว่ะเฮ้ย ผมลองก้าวข้ามขีดจำกัดของ ID นี้ดูไหม เผื่อว่าเราจะชนะทีมนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราถ้าผมชนะทีมนี้ได้นี่ผมมีสิทธิ์ขึ้นทองหนึ่งแบบ ผมมีสิทธิ์ขึ้นทองหนึ่งทุกๆสัปดาห์รัวๆเลยนะ ปกติผมขึ้นทองหนึ่งไหวอยู่แหละแต่มันยากมากอะผมขี้เกียจดันอะผมก็เลยเอาแค่ทอง2พอนะเว้ยไหวเหรอ โหเราไหวกับทีมที่มี9ดาวแบบเยอะๆเลยอะทุกคน โห เราไหวได้ไงวะหรือว่าเกียร์เขาเมื่อกี้ผมดูเกียร์เขาก็ไม่ได้ติ่มขนาดนั้นนะหรือว่าเมื่อกี้ผมดูผิดปะ เอาว่าเราไหวกับทีมนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ผมว่า ID นี้น่าจะขึ้นทองหนึ่งทุกสัปดาห์ได้แบบง่ายๆแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนขึ้นทองหนึ่งได้นะแต่ยากผมเลยขี้เกียจดันแต่รอบนี้น่าจะขึ้นได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับเพราะกินโทคิ Hyper Max เนี่ยช่วยให้ทีมเรายืนได้นานขึ้นนะแถมเติม stun ด้วย กินโทคิแบบ stun อย่างไกลอะแถม stun แม่นด้วยอะทุกคน ทีมเขาพัดมาผมก็พัดคืนนะครับ ผมจะไม่ใช้ แช่กับอุกกาบาตนะเพราะยังไงก็จบบ้านได้อยู่แล้วเรียบร้อยครับ อย่างต่อไปที่ผมอยากจะ test พลังของ ID นี้ก็คือลง stage hard ที่ผมยังติดอยู่นะครับแต่วันนี้ผมลงครบ6รอบแล้วอะผมขี้เกียจรอวันพรุ่งนี้นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมาซื้อ booster stage hard กัน โอเคครับซื้อ booster stage hard เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปรอลง stage hard ล่าสุดที่ผมติดดีกว่านะผมติดอยู่ที่ด่าน119มาแบบหลายอาทิตย์เลยอะผมขอแก้แค้นด่านนี้หน่อยละกันนะ ทีม4เป็นทีมที่ผมจัดได้เพื่อเอาจริงนะครับผมใส่เซน4เอาไว้ได้เพราะเห็นว่า skill ของมันน่าสนใจดีอะแต่ผมไม่ได้คิดจะปั้นมันมาใช้จริงเหรอผมแค่เอามาใส่เล่นๆไปงั้นแหละเพราะมันไม่มีตัวไหนเลยที่คู่ควรจะใส่นอกจากมันแล้วอะ โหด่านนี้ผมจำได้เลยที่ผมไม่ผ่านเพราะด่านมันใกล้อะ ด่านมันทีมผมไม่ค่อยชอบด่านใกล้เท่าไหร่อะเพราะว่า เมกุมินมันเป็นตัวยืนไกลอะถ้าด่านใกล้ๆแบบนี้มันจะเล่นได้ค่อนข้างยากนะครับสำหรับต้นเกมอะถ้าต้นเกมผมยื้อไหวแบบนี้แล้วก็ late game ผมสวนได้นะ เอาละทุกคนต้นเกมผมยื้อไหวอย่างนี้มีสิทธิ์ชนะสูงครับ late game ผมสวนได้แน่นอนนะครับโอ้โห ตอนนี้เบาล็อกกับเมกุมินเราเริ่มสร้างกองทัพเป็นหนึ่งแล้วครับกองทัพปรมาณูเคลื่อนที่2ปรมาณูเคลื่อนที่ตัวนี้ครับกำลังจะเป็นคนที่รื้อถอนอสังหาริมทรัพย์ของ stage hard ด่าน119นะครับทุกคน แต่ต้องฝ่ากองทัพพวกนี้ไปก่อนนะถึงเราจะไปถึงอสังหาริมทรัพย์ของพวกมันได้ โหปรมาณูเคลื่อนที่ กับ ไมโครโฟนที่รุนแรงที่สุดในโลกกำลังฝ่ากองทัพพวกนี้เข้าไปรื้อถอนอสังหาริมทรัพย์ของพวกเขานะครับ แต่ตอนนี้อสังหาริมทรัพย์ของ Stage Hard 119ก็กำลังจะถูกทำลายไปแล้ว ไม่ใช่ถูกทำลายดิถูกรื้อถอนไปแล้วนะครับ ตอนนี้อาควาเราสาดน้ำลงมารัวๆเลยยิ่งกว่าวันสงกรานต์เองครับเรียบร้อย โอเคนะครับตอนนี้เรารื้อถอนอสังหาริมทรัพย์ของด่าน119เรียบร้อยแล้วเราไปต่อกันที่ด่านบอสกันเลยนะครับทุกคนด่านที่120นะ ผมได้กบ ultra มาตัวหนึ่งด้วยวะเดี๋ยวผม ดองไว้ก่อนแล้วกันนะถ้าท้ายเดือนนี้ผมสุ่มไม่ได้มาซิวอ่ะผมจะเอามาใส่ให้บานิวนะครับเพราะว่าไม่มีตัวอะไรจะปั้นแล้ว ด่านที่120เราจะสามารถรื้อถอนอสังหาริมทรัพย์ของเขาได้อีกไหม กดโล่ในช่วงต้นเกมนี่เป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากนะเพราะว่ามันจะช่วยให้ Ranger ทีมเราเนี่ย สามารถสร้างตัวได้มากขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเราไม่กดโล่เนี่ยต้นเกมเรามีจำนวนน้อยกว่าเขาอะเดี๋ยวยังไงเราก็โดนเขาฆ่าอยู่ดีนะ เรียบร้อยกดโล่มาปุ๊บแล้วก็พัดแล้วก็แช่อุกกาบาตลงนะครับนี่เป็น combo ที่ผมเล่นประจำเลยนะ ถ้าไม่ผ่านก็เตรียมรับชะตากรรมอย่างเดียวนะครับแต่ ยังไงมันก็ต้องผ่านแหละเนาะ ทีมเราเก่งขนาดนี้แล้วไม่ผ่านได้ไงกินโทคิเราแบบ ยิงที stun ทั้งกองทัพอ่ะทุกคน โห stun อย่างไทยกินโทคิคิดถูกจริงๆอ่ะที่ปั้นเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะอัพขึ้นเป็น9ดาวดีไม่น่าทุกคน แร่มันไม่ได้ใช้เยอะอะไรนะคลิปหน้าผมจะอาจจะอัพกินโทคิเป็น9ดาวตัวที่2ก็ได้นะครับ ตอนนี้ขอเอาชนะ Stage Hard ด่านที่120ก่อนต้องรื้อถอนอสังหาริมทรัพย์ของมันให้ได้นะครับ ถึงเราจะสามารถชนะได้ โหกินโทคิดูอีกทีมันก็ stun แม่นจัดเลยว่ะทุกคน คลิปหน้าผมอาจจะอัพมันขึ้นเป็น9ดาวก็ได้นะสำหรับกินโทคิเนี่ย รอดูนะครับเพราะแร่กินโทคิมันก็ใช้นิดเดียวอยู่แล้วอะทุกคนถ้าอัพขึ้น9ดาวน่าจะใช้ประมาณ100-200แล้วมั้งเผลอๆไม่ถึง200ด้วยซ้ำอะแต่ผมกลัวมันจะกากลงมาดิเกียร์ประมาณนี้อะเกียร์มันก็ เกียร์ช่องแรกอะยังไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นอะ ถ้าทุกคนดูมาถึงตอนนี้ช่วยบอกผมทีนะครับว่าถ้าผมเกียร์กินโทคิเหมือนตอนต้นคลิปอะที่ผมเปิดให้ดูอะ โอเคเรียบร้อยครับเรารื้อถอนอสังหาริมทรัพย์ของ Stage Hard ด่านที่120เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกียร์กินโทคิประมาณนี้เนี่ยอัพขึ้น9ดาวมันจะกากลงไหมใครดูมาถึงตอนนี้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับทุกคน เอาว่าซีรีส์ปั้น ID konosuba ให้เทพใน EP 26 ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ